กลับมาอีกครั้งสู่ช่อง Auto Review วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักและรีวิวเชิงลึกกับอาวุธปืนใหญ่ที่ได้รับการยอมรับระดับโลกอย่าง M777 Howitzer ในบริบทปี 2025 โดยจะเน้นทั้งสมรรถนะการใช้งานจริงในกองทัพไทยความเหมาะสมกับภูมิประเทศของประเทศไทย รวมถึงราคาประเมินและความคุ้มค่าในการจัดหา ซึ่งหลายคนอาจเคยเห็นภาพหรือคลิปผ่านตาแต่วันนี้เราจะเล่าให้ฟังแบบละเอียด เข้าใจง่ายและครบทุกมิติ M777 Howitzer เป็นปืนใหญ่ขนาด 155 มิลลิเมตรแบบลากจูงที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์สงครามยุคใหม่ จุดเด่นที่สุดของมันคือ น้ำหนักเบา เมื่อเทียบกับปืนใหญ่ขนาดเดียวกัน โดยใช้วัสดุไทเทเนียมเป็นโครงสร้างหลักทำให้น้ำหนักอยู่ประมาณ 4,200 กิโลกรัม ซึ่งเบากว่าปืนใหญ่ 155 มิลลิเมตร รุ่นเก่าเกือบครึ่งหนึ่งข้อดีของน้ำหนักที่เบานี้คือสามารถเคลื่อนย้ายได้รวดเร็วมาก ทั้งการลากด้วยรถบรรทุกการยกด้วยเฮลิคอปเตอร์ หรือแม้แต่การขนส่งทางอากาศด้วยเครื่องบินลำเลียงขนาดกลาง ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งกับภูมิประเทศของไทยที่มีทั้งป่าเขา พื้นที่ชายแดน และพื้นที่เข้าถึงยาก ในด้านสมรรถนะการยิง M777 ใช้กระสุนมาตรฐาน NATO ขนาด 155 มิลลิเมตร สามารถยิงได้ไกลประมาณ 24 กิโลเมตรด้วยกระสุนธรรมดาและไกลกว่า 30 กิโลเมตรเมื่อใช้กระสุนแบบ base bleed หรือ Rocket Assisted หากใช้กระสุนอัจฉริยะอย่าง Excalibur ที่มีระบบนำวิถีด้วย GPS ระยะยิงสามารถอยู่ที่ราว 40 กิโลเมตร พร้อมความแม่นยำสูงมากค่าความคลาดเคลื่อนเพียงไม่กี่เมตรซึ่งถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญขององค์การใช้ปืนใหญ่ในสนามรบสมัยใหม่ เพราะสามารถโจมตีเป้าหมายสำคัญได้โดยลดความเสียหายรอบข้าง สำหรับเวอร์ชั่นที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในปัจจุบัน รวมถึงที่ประเทศไทยให้ความสนใจ คือ M777A2 ซึ่งเป็นรุ่นที่ติดตั้งระบบควบคุมการยิงดิจิทัลทำให้การคำนวณพิกัดการตั้งองศาและการเชื่อมต่อกับระบบสั่งการเป็นไปอย่างรวดเร็วในสถานการณ์จริงหน่วยปืนใหญ่สามารถรับข้อมูลเป้าหมายจากโดรนลาดตระเวน เรดาร์ตรวจจับหรือหน่วยสังเกตการณ์หน้าแนวแล้วแปลงข้อมูลเป็นการยิงได้ภายในไม่กี่นาที ความเร็วตรงนี้มีความสำคัญมากในยุคที่ทุกวินาทีในสนามรบหมายถึงความอยู่รอด เมื่อมองในมุมมองขององค์การใช้งานในประเทศไทย M777 ถือว่ามีความเหมาะสมสูงกองทัพบกไทยมีภารกิจหลากหลายตั้งแต่การป้องกันชายแดนการฝึกผสมกับนานาชาติไปจนถึงการช่วยเหลือด้านความมั่นคงภายในประเทศ ปืนใหญ่รุ่นนี้สามารถเคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่ห่างไกลได้ง่าย ไม่ต้องพึ่งพารถลำเลียงหนักมากนัก อีกทั้งยังสามารถใช้งานร่วมกับเฮลิคอปเตอร์ที่กองทัพไทยมีอยู่แล้ว เช่น CH-47 Chinook ซึ่งช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นในการวางกำลัง ในแง่ของกำลังพล M777 ต้องการลูกประจำปืนประมาณ 5-8 นายขึ้นอยู่กับรูปแบบการปฏิบัติการ ระบบช่วยควบคุมการยิงและโครงสร้างที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ทำให้การฝึกใช้งานไม่ซับซ้อนเกินไป เมื่อเทียบกับปืนใหญ่รุ่นเก่าที่ต้องใช้กำลังคนจำนวนมาก นี่เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ช่วยลดภาระด้านบุคลากรในระยะยาว มาถึงเรื่องราคาซึ่งหลายคนให้ความสนใจมาก สำหรับปี 2025 ราคาของ M777A2 ในตลาดโลกจะอยู่ที่ประมาณ 3.5-5 ล้านดอลลาร์ต่อกระบอกขึ้นอยู่กับแพ็กเกจที่รวมระบบควบคุมการยิง อุปกรณ์เสริมการฝึกและอะไหล่หากคิดเป็นเงินไทยจะอยู่ในช่วงประมาณ 120-180 ล้านบาทต่อกระบอกยังไม่รวมค่ากระสุนซึ่งกระสุนธรรมดาจะมีราคาหลักหมื่นถึงหลักแสนบาทต่อหนึ่งนัด ส่วนกระสุนอัจฉริยะ Excalibur ราคาจะสูงมากอาจแตะหลัก 2-3 ล้านบาทต่อนัด แต่แลกมากับความแม่นยำและการลดความเสี่ยงต่อพลเรือน ถ้ามองในมุมความคุ้มค่าแม้ราคาต่อหน่วยจะสูงแต่สิ่งที่ได้คือระบบอาวุธที่ทันสมัย ใช้งานได้ยาวนานและรองรับการอัปเกรดในอนาคตสำหรับประเทศไทยที่เน้นการป้องกันประเทศมากกว่าการรุกราน M777 เป็นเครื่องมือที่ช่วยเสริมศักยภาพการป้องปรามได้อย่างชัดเจน แค่การมีอยู่ของปืนใหญ่ที่ยิงได้ไกลและแม่นยำขนาดนี้ ก็เพียงพอที่จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องคิดหนักก่อนจะเคลื่อนไหว อีกประเด็นที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือประสบการณ์การใช้งานจริงในหลายประเทศทั่วโลก M777 ผ่านการใช้งานในสนามรบจริงมาแล้ว ทั้งในตะวันออกกลางยุโรปตะวันออกและการฝึกขนาดใหญ่ของ NATO สิ่งนี้พิสูจน์ถึงความทนทานความเชื่อถือได้และประสิทธิภาพในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย ซึ่งเป็นข้อมูลสำคัญสำหรับกองทัพไทยในการพิจารณาจัดหา ในภาพรวมหากมองจากมุมมองปี 2025 M777 Howitzer ยังคงเป็นหนึ่งในปืนใหญ่แบบลากจูงที่ดีที่สุดในโลก ด้วยการผสมผสานระหว่างน้ำหนักเบา ความแม่นยำสูง ระบบดิจิทัล และความยืดหยุ่นในการใช้งานสำหรับประเทศไทยมันไม่ใช่แค่ปืนใหญ่หนึ่งกระบอก แต่เป็นการลงทุนด้านความมั่นคงที่ตอบโจทย์ทั้งปัจจุบันและอนาคต ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันอธิปไตย การฝึกผสมกับพันธมิตร หรือการยกระดับขีดความสามารถของกองทัพให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณชอบการรีวิวเชิงลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Auto Review เพื่อไม่พลาดคลิปอาวุธยานยนต์และเทคโนโลยีทางทหารจากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ